สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมี ตัว สินค้านะครับ สินค้าหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัว ตะเกียง ตะเกียงแก๊สนะครับ คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่โป๊ะนะ ผมถอดโป๊ะมันออกมา อย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมารีวิวให้ดู ก็มีอยู่ หลายส่วนเลยนะครับ ก็ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นตัวตะเกียงนะครับ ตัวตะเกียง นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นตัว ถังแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงแก๊สนะครับลืมบอกเป็นตะเกียงแก๊สนะครับ ตะเกียงแก๊สนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามก็นี่เลยนะครับ ไส้ ไส้ของเขาเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ แล้วก็ในแต่ละแบบเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ ก็จะมี แนะนำเรื่องของการผูกไส้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผูกไส้ ซึ่ง มันก็ไม่น่าจะยากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแนะนำเรื่องของการเติมแก๊สด้วยนะครับ เติมแก๊สเข้าไปว่า เวลาที่เราถ่ายแก๊สอย่างเงี้ยนะครับ เวลาในกรณีที่แบบว่าไอ้ถังเนี่ยมันหมดอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างตอนเนี้ยคือถังเนี่ยมันหมดนะครับ มันหมดแล้ว เราเติมแก๊สยังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องทิ้งนะครับ บางท่านซื้อมานี่ผมเสียดายมากเลยนะ ซื้อมาแล้วแบบใช้หมดปุ๊บแล้วทิ้งเนี่ย จริงๆเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวตะเกียงก่อนนะครับ ตัวตะเกียงเนี่ย ตัวตะเกียงหน้าตาตะเกียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นตะเกียงที่ผมใช้แล้ว และใช้มานานแล้วด้วยนะครับ ใช้มานานแล้วด้วย ใช้มาหลายที่หลายทริป มันก็ยังไม่เคยมีปัญหาใดๆนะครับ จริงๆปกติโป๊ะเขาจะอยู่ในนี้นะครับ เป็นแก้วที่อยู่ในนี้นะครับ อย่างนี้ อ่า มันทนครับ มันทนใช้งานง่ายนะครับ สำหรับ สำหรับท่านที่แบบว่า ไม่ต้องการ เอ่อ เขาเรียกอะไร คือง่ายอ่ะ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นตะเกียงแก๊สเนี่ย คือมันจะใช้งานง่ายนะครับ ก็แค่ อย่างนี้นะฮะ อย่างถ้าท่านเอาไปใช้งานนะ โอ้ย อย่างนี้นะ ก็แค่เอาถังเนี่ยครับ ถังแก๊สเนี่ยครับ ไปหมุนเข้ากับตัวนี้นะครับ แค่นี้ครับ ปั๊บ แล้วก็จุดใช้งาน แค่นั้นเอง กดสวิตช์ปิดเปิด แต่ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้เผาไส้นะ พอดีผมผูกไส้ไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแนะนำการผูกไส้เลยดีกว่านะครับ ไส้เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบที่ผมที่ชอบใช้นะครับ แบบที่ผมชอบใช้มันจะเป็นไส้แบบนี้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ ให้ดู สังเกตเนื้อ เห็นไหมครับ เนื้อ เนื้อไส้เนี่ยเขาจะละเอียด ค่อนข้างที่จะละเอียดเลย มันจะให้ค่าแสงที่ แบบ สว่างแสงขาวนวลๆนะฮะ คือมันจะสว่างกว่าไส้ที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกไส้สองผูกนะ เนี่ยครับเพื่อนๆดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแบบแบบที่ผมใช้นะครับ อ่าที่ร้านมีขายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าอีกชนิดหนึ่งที่เป็นผ้า ค่อนข้างที่จะเป็นตะข่ายที่หนากว่านะครับ แล้วก็เส้นใย หนากว่านะครับนะฮะ แล้วก็เป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวอธิบายข้อแตกต่างก่อนนะครับ ข้อแตกต่างเนี่ยคือเรื่องของค่าแสงแตกต่างกันแน่นอนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับที่เป็นละเอียดเนี่ยมันจะให้แสงที่สว่างกว่านะครับสว่างกว่านะครับ แล้วก็ไส้เวลาที่ผูกแล้วมันจะออกกลมสวยเลยนะฮะ ส่วนไส้ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะจะแสงสว่างสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องของการผูกนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไส้ตัวนี้นะครับ ไส้ตัวนี้เราไม่ต้องผูกเลยนะครับ เราก็แค่เห็นไหมฮะมันจะมีรูด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็รูด้านล่างตรงนี้นะฮะ เราก็แค่สวมเข้าไปในตะเกียง เวลาสวมเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือผมสวมเข้าไปแล้ว คือเราไม่ต้องผูกเลย เราแค่สวมเข้าไปมันง่ายมากนะครับ อันนี้ผมให้ดูเห็นไหม เนี่ยสวมเข้าไปแล้วเราก็จัดทรงให้เขานะครับ จัดทรงให้เขาแบบว่าให้มัน เวลาที่ไส้เขาพองตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ สุกเต็มดวงแล้วก็สวยงามนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือวิธีการใส่ ใส่ก็ไม่ยาก อันนี้ผมใส่ไปแล้ว มันน่าจะไม่ยากนะครับ ส่วนไส้อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนไส้อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นไส้ตัวนี้ ไส้ตัวนี้ เราจะต้องผูกนะครับ เห็นไหมมันจะมีตัว เชือกที่อยู่ด้านบนนะครับ ผูก ผูกแล้วก็บางท่านอาจจะผูกไว้แล้วก็ค่อยสวมลงไป หรือบางท่านอาจจะสวมลงไปแล้วค่อยผูกทีหลังก็ได้นะครับ เหมือนกันครับ โอเค เรื่องไส้ก็ ผ่านแค่นี้เนาะ อ่ะ มา ทีนี้ ผมจะให้ดูเพื่อนๆให้เพื่อนๆดู ตอนนี้คือผมสวมไส้เข้าไปแล้วนะครับ วิธีการ วิธีการนะครับ วิธีการ เผาไส้ในครั้งแรกทำยังไง ผมจะเอาโป๊ะออกนะครับ ผมจะเอาโป๊ะออกนะครับตะเกียงใช้งานง่ายครับ ไม่ยากครับ แค่เปิดออกมาอย่างนี้นะฮะ เปิดฝามาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตะเกียงที่ผมผ่านการใช้งานมาแล้วนะ นี่อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะมีไฟแช็กสักหนึ่งอัน หรือ ไม่มีไฟแช็กก็ได้ ถ้าจะให้ไวนะครับ ถ้าจะให้ไวผมจะใช้เป็นตัวปืนไฟอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ปืนไฟเผานะครับ แต่ตอนนี้ แก๊สถังเล็กผมหมดนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนถังก่อนนะครับ นี่นะฮะ ตะเกียงตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกถังนะครับ ถังหนึ่งร้อยสิบ ถังสองร้อยสามสิบ ถังสี่ร้อย หรือจะเป็นถัง ถังแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ แต่เพื่อนๆก็ต้องซื้อตัวแปลงไปนะครับ ตัวแปลงไป แล้วเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งเวลา เวลาเปลี่ยน เอ่อ เอ่อ เวลาถ่าย ถ่ายแก๊สกระป๋อง แล้วลงมาสู่ที่กระป๋องซาลาเปาจะทำยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะเผาไส้เลย เผางี้ อย่างนี้ฮะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเผาเข้าไปเลยนะครับ ผมเผา ง่ายไหมครับ เนี่ย ผมจะใช้ ตัวปืนไฟเนี่ยเผาเลย เผาแล้วผมก็จะรอให้มันกะว่ามัน เป็นขาวๆนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะขาวๆนะครับ ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ขาวนะครับ เนี่ยผมเผาอย่างนี้เลย ตอนนี้เพื่อนๆผมเผาไปแล้ว เห็นไหมครับ ไส้มันจะขาวดำๆอย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มันก็จะดำๆอย่างนี้ ทีนี้มันก็จะเริ่มค่อยๆขาว เห็นไหม มันจะค่อยๆขาวไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆไหม้นะครับ ค่อยๆลามไป นะครับ ฮะ นี่ แล้วก็อ่ะ พอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะทำการเปิดเลยนะครับ เปิดโดย เนี่ยฮะ มันจะมีวาล์วนะครับ วาล์ว วาล์ว เปิดเนี้ย หมุนให้มีเสียงดัง เสียงแก๊สดังปุ๊บ แล้วก็จุดเลย อย่างนี้นะครับ จุดเลย แล้วก็รอมันสักพักหนึ่งนะครับ โอ้ เนี่ยเห็นนะ ไส้มันจะกลมดิกเลย ลองให้ดู อ่า แล้วก็เร่งปิดเปิด ปิดเปิดอย่างนี้นะครับ เพื่อให้แบบว่าแรงดันมัน มันโป๊ะออกมาแล้วให้มันไปโดน ไส้ มันก็จะได้ไส้มันก็จะได้กลมสวยๆนะครับ ไส้ก็จะเป็นไส้ตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยกลมเลยฮะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู ตอนนี้เขายัง เขายังเผาไม่ ไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่า เนี่ย เห็นนะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดู กลมสวยสว่าง เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะ ดู อันนี้เขายังเผาไม่สมบูรณ์นะ มันก็จะเห็นเป็นลูกไฟหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอไอ้ขี้เขม่าดำๆมันออกหมดปุ๊บก็ โอ้โห ทีนี้ก็ สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ เนี่ยฮะ ดู อ่ะ ทีนี้ เปิดไฟก่อนนะ ทีนี้ เวลาที่เราเผาไส้เสร็จใช่ไหม เนี่ย ข้างๆเนี่ยผมก็จะเอาโป๊ะตรงนี้นะครับ โป๊ะแก้วของเขาเนี่ยสวมเข้าไปนะครับ ก็สวมก็ไม่ยากนะครับ แต่ระวังร้อนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะปล่อยให้มันเย็นก่อนก็ได้ ปล่อยมันเย็นก่อนก็ได้แล้วค่อยสวมนะครับ ก็แค่สวมเข้าไป ทีนี้เวลาโป๊ะสวมเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองฝั่งนะ มันจะมีฝั่งที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าปากกลมๆด้านล่างที่เป็น เอ่อ อย่างเงี้ย อ่า เราก็สวมเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ไง ไหน สวมเข้าไปเราก็ทำการปิดฝาให้เขา นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจุดให้ดู เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะ อ่า ไม่ ไม่ต้องปิดดีกว่า เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ปิดมองเห็นป่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะ มองเห็น ดูนะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะ ผมเปิดตรงนี้ เปิดแก๊สนะครับ ปั๊บ พอได้ยินเสียงแก๊ส กดปึ๊บ ว้าว สุดยอดนะฮะ เนี่ย มันใช้งานง่ายครับ แล้วมันสุดยอดนะ แต่ข้อเสียของเขาคือมันสู้ลมไม่ได้นะตัวเนี้ย เนื่องด้วยที่มันสู้ลมไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่ามันจะมีลมเห็นไหมฮะ มันจะมีช่องลมที่อยู่ด้านบนน่ะ เวลาลมมันเข้าปุ๊บแล้วมันหวนเข้าไปข้างใน มันก็จะทำให้เป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ย ผมก็เลยมองว่ามันสู้ลมไม่ได้ แต่ถ้าลมนิ่งๆนี่สบาย สำหรับสองท่านสามท่านนี่สบายเลยนะครับ เนี่ยไปสองท่านสามท่าน อ่ะ ผมจะให้ดูไส้นะครับ ไส้ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้เนี้ย อ่ะ ผมเปิดไฟดีกว่าเนาะ อันนี้ผมจุดไปนะ เนี่ยมันสว่างเห็นไหมครับ มันสว่างมาก อันนี้ผมเร่งไม่สุดนะ เนี่ยมันหลีได้ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้หลีหลีให้ดู อ๋อ นี่หลีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวปิดไฟดีกว่า จะได้เห็น เห็นไหมนี่นี่เห็นนะ ดูนะครับ หลี เนี่ยเราจะหรี่เบาๆก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่าหรี่เบาๆมันก็จะใช้ได้นานนะครับ ประหยัด เนี่ยเห็นไหม เร่ง โอ้ สว่างไม่ต้องพูดถึง เนี่ยครับ อ่า อันนี้ผมใส่กระถัง อ่า มา ว่ากันต่อทีนี้ โอเค เรื่องไส้เราพูดไปแล้วเนาะ ทีนี้เรามาพูดกันเรื่องของ อันนี้ไงไส้ให้ดูกลมไหมครับ อ๋อ กลมสวยงามเลยนะ เห็นไหมเนี่ยหมุนให้ดูได้เลย เนี่ยกลมดิกเลยนะครับ กลม เมื่อไหร่ที่ไส้เพื่อนๆกลมเนี่ย แสงมันก็จะสุกเต็มดวงมันก็สวยนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำเป็นไส้นี่เลย อ่ะ ที่ร้านมีขายนะ ร้านมีขาย โอเค ก็ ตอนนี้ เราพูดเรื่องตะเกียงมาละ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องการเติมดีกว่า การเติมเนี่ย แก๊สตัวเนี้ย มันหมดเลย มันเกลี้ยงเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมี นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นตะเกียงแก๊สเนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ถ่ายจากตัวแก๊สกระป๋องตัวนี้ลงมาสู่ตัวถัง ด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลย วิธีใช้งานมันก็ไม่ยากนะ มันจะมีอยู่สองตัวเห็นไหม เราแค่แค่เอามาขัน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 ให้มันนะครับ เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยมาขันขัน พอขันไปเสร็จปุ๊บ อ่า ผมจะขันทิ้งไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์ว ปิดวาล์วตำแหน่ง อ่า วิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ ทีนี้เวลาใส่นะครับ สังเกตด้านล่างนี่นะครับ บางคนเอาไปใส่แล้วบอกว่าใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้นะครับ ให้ดูด้านล่างเห็นไหมมันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ พยายามหมุน หมุนมาทาง เอ่อ ถ้าหมุน ถ้าหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มให้สลักมันมาอยู่ตรงร่องๆนี้ก่อนนะครับ เนี่ยสลักมันเห็นไหม ถ้าสลักมันไม่อยู่ร่องเนี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับ มันใส่ไงก็ใส่ไม่ได้นะครับ อ่า เนี่ยให้สลักมาอยู่ตรงร่องนี้นะครับ หรือว่าหมุนมาด้านซ้ายนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็มาเสียบมันก็จะมีแง่งๆตรงนี้นะฮะ เห็นไหม แง่งดำๆตรงเนี้ยครับผม มาจิ้มเลย ปึ๊บ ล็อกเข้าไป แล้วก็หมุน กึ๊ก อ่า เรียบร้อย ลองทดสอบเปิดดู นี่ไง อ่ะ ได้ละ เราก็ ถ้าอยากให้ไวนะ เพื่อนๆแช่น้ำแข็งนะ อ่ะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการเติมเนี่ย สมมุติว่าถังอันนี้มันคือถังร้อยสิบนะ ถังร้อยสิบ อันนี้มันคือ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สองร้อยสามสิบ กรัมก็แล้วแต่นะครับ เวลาที่เราเติมเราต้องเติมปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าถังเติม ถ้าเพื่อนๆเติมจนเติมจนเต็มเลยเนี่ย เพื่อนๆจะจุดไม่ติดนะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆจุดไปแล้วมันจะเป็นลูกไฟวิ่งออกข้างๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงดันในถังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเติมเราต้องเติมตามปริมาตรของเขานะครับ เติมปริมาตรของเขาอย่างตัวนี้ร้อยสิบนะครับ ผมคำนวณได้ อันนี้คือสองร้อยห้าสิบ มันถามว่ามันเติมไปเนี่ย มัน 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 มันเติมจนหมดถังมันไม่หมดนะครับ แต่ว่าเราก็กะเอานะครับ เออ กะเอานะครับ บางท่านอาจจะมีเครื่องชั่งเครื่องตวงก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ชั่งเข้าไป แล้วก็เติมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ ผมไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ผมก็กดอย่างงี้ หมุนหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ หมุนถังอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็หงายถังลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วผมก็กดเติมไป อ่า มันก็จะดังฟีดอย่างเงี้ยครับ ไอ้เพื่อนๆดู ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เนี่ย เขาก็จะค่อยๆถ่ายลงมา แต่เวลาที่ผมเติมเนี่ยผมก็จะกะเอานะครับกะเอา กะปริมาณเอาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยช่างแบบเป๊ะๆแต่ว่าจากที่เราใช้บ่อยเราก็จะรู้แล้วว่าเอ๊ะถังไซส์เนี้ยเราควรเติมประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราเติมมากเกินไปผมบอกได้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ปริมาณแก๊สมันมากเกินไปเนี่ยเติมจนเต็มเนี่ยแรงดันมันเต็มเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีช่องมันช่องว่างให้อากาศเพื่อที่มันเกิดอะไรผสมผสานขึ้นมานะ มันก็จะลุกเป็นไฟเวลาจุดปุ๊บเนี่ยมันแทนที่มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยแทนที่มันจะมันจะติดเป็นลูกไฟอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่ติดนะครับมันก็จะกลายเป็นลูกไฟขึ้นข้างๆนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยว่าเวลาเวลาจุดขึ้นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะครับไม่ต้องตกใจ ก็แค่ไปเปิดทิ้งนะฮะถ้ากรณีที่เราเติมเกินนะครับ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เอียงหูฟังเรื่อยๆก็ได้แต่ถ้าเราใส่น้ำแข็งนะแป๊บเดียวเลยฮะแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว เนี่ยมันเขาก็ค่อยๆถ่ายไป อ่ะ ผมพอละเอาแค่นี้นี่คือการเติมนะครับเดี๋ยวมันจะวิดีโอมันจะยาวไป อ่ะสมมติว่านี่ผมเติมไปละนะครับผมหมุนออกปึ๊บ นี่แค่นี้ ยากไหมครับไม่ยากนะครับแล้วก็อันนี้คือ แล้วเราก็มาเติมตัวนี้ด้วย นี่ อันนี้ผมก็จะมาใส่โอ้มืดจัง เปิดไฟกันโอเค ก็เอามาใส่นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเติมไปแล้ว อืมตอนใส่มันอาจจะมีเสียงฟึดนิดหน่อยนะฮะไม่ต้องตกใจ นี่ ปิดไฟให้ดูอันนี้คือแก๊สที่ผมเติมไปแล้วนะตอนแรกมันหมดเลยนะมันเปิดไม่ติดเลย อ๋อนั่นแหละเดี๋ยวสักครู่ครับแก๊สมันยังไม่ขึ้น นี่ไง มาแล้วเนี่ยใช้งานได้แล้วครับเพราะฉะนั้นถังนะฮะใช้แล้วไม่ต้องทิ้งนะครับไม่ต้องทิ้งนะครับ ง่ายมาก โอเค ให้ดู นี่เวลาห้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับห้อยจะเป็นอย่างนี้เราก็ไปห้อยได้เลยนะครับสวยงามนะครับสวยงาม เป็นตะเกียงแก๊สนะฮะตะเกียงแก๊สใช้งานง่ายนะครับแต่ไม่แนะนำให้เอาไว้ในเต็นท์นะผมบอกไว้เลยเพราะว่ามันร้อนครับมันร้อน มันร้อนนะครับแต่ว่าที่ไหนหนาวๆก็เอาไว้ได้นะแต่เพื่อนๆจะต้องผูกแบบแน่นๆหน่อยอย่าให้มันอย่าให้มันไปโดนข้างๆเต็นท์เพราะว่าด้านบนนะมันจะร้อนนะครับมันค่อนข้างที่จะแบบ ร้อนเลยแหละเพราะมันเป็นไฟนะครับนะครับ ดูนะครับ สวยงามครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอันนี้ไปหมดแล้วเนาะเนี่ยส่วนถังเนี่ยเห็นไหมมันจะมีถังทั้งหมดสามไซส์เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะอันนี้เรียงให้ดู ดู เพื่อนๆดู มันจะมีถังสี่ร้อย ถังสองร้อย แล้วก็ถังร้อย อย่างเงี้ยครับ ผมจะเรียกเป็นถังร้อยนะ แต่จริงร้อยมันร้อยสิบ เนี่ย ร้อยสิบก็จะเป็นถังเล็กสุดนะครับ เรียงลงมาก็จะเป็นเนี่ย สองร้อยสามสิบ อย่างเงี้ย มันก็จะขยับขึ้นไป อันนี้ก็เป็นถังสี่ร้อย หรือรุ่นใหม่ที่ทางร้านกำลังจะเอาเข้ามาจะเป็นถัง หนึ่งพัน นะครับ ถัง หนึ่งพัน นี่เลย ยาวใหญ่นี่เลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ถัง หนึ่งพัน แต่ว่าตอนนี้สินค้ายังไม่เข้านะครับ ถ้าเข้ายังไงก็ติดตามที่ร้านได้นะครับ ที่ร้าน Modern Camp นะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอ่ะ ส่วนสินค้าที่อยู่ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมให้ดูนี่คือแพ็กเกจนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้นะครับ แพ็กเกจของเขานะครับ เปิดออกมาปุ๊บมันก็จะมีกล่องอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ ภายในกล่องเนี่ย ภายในกล่องของเขาก็จะมีตัวตะเกียงว้าวเงาวับเลยนะครับ เห็นไหม ตะเกียงใหม่ โอ้โห ใสปิ๊งเงาวับสวยงามนะครับ อ่า เห็นไหม วาวเนี่ยสวยงามเงาวับเลยนะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ ซึ่ง <laughs> ส่วนตัวผมผมไม่เคยอ่านเลยนะ คู่มือเนี่ยเห็นไหมมันเป็นก็จะเป็นภาษาต่างเพื่อนบ้านเรานะครับ <laughs> เนี่ยคู่มือนะครับ คู่มือกับเขาจะแถมไส้มาให้สองไส้นะครับ แต่เป็นไส้ที่เป็นผ้า ผ้าตะข่าย ตะข่ายใหญ่รูใหญ่นะครับ ส่วนผ้าที่เป็นตะข่ายรูเล็ก เพื่อนๆต้องซื้อเพิ่มนะ <laughs> อ่า นี่นะครับ ซื้อเพิ่มได้ที่ร้านมีขายนะครับ แต่แนะนำนะครับ แนะนำใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าจากที่ผมใช้ดูนะ มันให้ค่าแสงที่ดีกว่า แล้วก็หนึ่ง ง่ายกว่า ไม่ต้องไปนั่งผูกนะครับ ก็แค่สวมๆๆเข้าไปเลยก็จบนะครับ ดีนะครับ ก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ รบกวนกดไลค์นะครับ หรือกดติดตามนะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ นี่ครับ เป็นตะเกียงแก๊สนะครับ จะบอกว่ามันเป็นเจ้าพายุจิ๋วก็ได้นะ แต่ตัวนี้มันสู้ลมไม่ได้นะครับ มันสู้ลมไม่ได้นะครับ ถังมีขายนะครับ ตัวตะเกียงมีขายนะครับ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็กดที่ด้านล่างเลยนะครับ มันจะเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ ก็ชี้ลงก็กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ สวัสดีครับ